วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบว่าเป็นแบบรีวิวของที่เราสั่งมานะคะ 1,000 บาทเนาะเราก็จะมาฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนเนาะ3ปึ๊ดนะคะ 1 2 3 4 4ปึ๊ดก็พอค่ะเปลืองอะตอนแรกบอก3ปึ๊ดอะไรเนี่ย แล้วเปิดมาโอ้โห อย่างแรกเจอจดหมายก่อนเลยค่ะแน่นมาก เขียนว่าจดหมายด้วยเนาะ อาจจะมองกับหัวนะคะ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนราคา 1,000 บาทโอนเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ของน้องเป็นรูปยิ้มนะคะ แล้วก็จะเป็นโอ้โหเลโก้โหต่อ 1,000 คุ้มมากเลยอันนี้มันเป็นกล่องสุ่มนะคะ เป็นไงโอ้ยแต่เราไม่อยากแกะออกมาเลยแกะแล้วต่อยากโอ้ แต่เราน่าจะต่อเป็นเนาะเพราะว่าเราต่อบ่อยแล้วแหละพวกนี้เราอุดหนุนน้อง บ่อยมากก็คือเราไม่ได้ถ่ายคลิปไงเพราะเราขี้เกียจ อ่ะเราดูตามนี้ เพนกวินตกอันนี้ห้ามเพนกวินตกเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราเคยเล่นอันนี้แล้วใช่ปะเออเราเคยเล่นแล้ว เออเรามีสองกล่องแล้วนะเนี่ยทุกคน <laughs> อันนี้อะไรอะสีดำๆอะวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน โอ้โห1,000 บาทสติกเกอร์100 แผ่นโอ้สวยมากเลยอะ <laughs> เราก็จะมาเล่นแรกของหลังคลิปนี้เสร็จตอนนี้ก็คือถามว่าพี่อาบน้ำหรือยังนี่ตอนเช้านะตอนกลางคืนแล้วค่ะน้องๆพี่อาบน้ำแล้ว นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ เมจิกลบได้ก็คือด้านเนี่ยสีขาวเนี่ยก็คือมันจะเป็นด้านลบแต่เราจะไปเขียนด้านรอยลบไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราลบปุ๊บใช่ป่ะแล้วเมจิกที่อื่นอ่ะอันอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาเขียนสีอะไรมันก็จะเขียนไม่ได้แล้วอ่ะหู ป๊อปปี้แดนยายโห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  อีกด้านหนึ่งเรากดแค่สี่ปุ่ม อ้าวชอบมาก ก็คือตอนนี้นะคะมันเป็นสภาพที่เลอะมาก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  เปิดอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูสภาพนะคะ อันนี้ก็คือกล่องอาจจะเห็นไม่หมดเนาะส่วนอันนี้ก็คือ ที่รกๆอยู่นั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น pop it อันเล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้เนาะก็จะเป็นรูปดาวโห1,000 บาทเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย นี่แล้วก็จะเป็น pop it ปลาวาฬนี่กดไปเลยปั๊บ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  แล้วก็จะอีกด้านนี้นะคะ3แถว1 2 3 3 3 3เออ อีกแล้วค่ะ เมจิกนะคะ เราได้มาเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ปากกาเต็มเลย ต่อไปนะคะ น้องก็เขียนว่า มีสติกเกอร์ค่ะ ก็จะเป็นรูป โลโก้แมวแล้วค่ะ โลโก้แมวเกมซากุระนะคะ ดาวหัวใจ โอ้เราก็จะเดี๋ยวเราค่อยมาแกะอันสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าอันสุดท้ายมันเป็นกล่องจุ่ม ไฮไลท์ของพี่นะคะ ก็คือกิฟต์นะคะ ที่ได้มาเยอะมากมากแล้ว แล้วเราให้ดูว่าเยอะขนาดไหน ท่านนึงเราต้องไปหยิบของก่อน เราต้องไปหยิบกิฟต์ให้น้องๆดูค่ะน้องๆยังกล้าส่งกิฟต์มาอีก โอ้ย นี่ค่ะ ยังเรียก นี่ไงล่ะไงล่ะคะ นี่ค่ะ ส่วนอีกอันหนึ่ง เป็นไง เจ๋งไหมล่ะ แล้วก็จะเป็นแบบ ที่แปะกลิ่น อันนี้ก็จะเป็นถุงผ้าสีเขียว เฮ้ยไม่ใช่ เป็นสกุชชี่ นี่น่ารักมากค่ะ ห้ามแกะ โอ้โห มีบอกน้องว่าห้ามแกะนะคะ เฮ้ยอันนี้นะ ดู มามามา นี่ มันเป็นสกุชชี่ มันเหม็นตัวอะไรแข็งๆอ่ะ แกะดูว่า น่าจะคู่กับที่ตั้ง อันนี้แน่เลยสีดำๆอ่ะ
บทที่4 ถึง 7ทีละหน่อยเลย
วิเราได้ตัวละครเซนี่สื่อน่ารักมาก อีกแล้ว ชอบใส่ผิดอยู่เรื่อยเลยอ่ะ พอใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้โกซาเจยชิเน่ เกฟกินไงกูนบอกกูเนกเดโกกูซูกุนาเดโซกุซาโซกุซา เฮ้ยทุกคนเราเอาทั้งหมดเนี้ยมาเล่นละครดีไหมเออเซนิสึอยู่คนเดียวก็ ชอบมากๆโอเค นี่อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง เราจะจัดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูคลิป หน้านะคะ
วิทยาศาสตร์เราติวแล้วนะลูกเนาะ สุขศึกษายังไม่ได้ติวเนาะ
อู้อันนี้ก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะที่เราได้มาใหม่เนาะชอบมากเลย
อันนี้ติวแล้ว
เดี๋ยวนะคะเราก็จะมาไอ้นี่นะก็จะมาแจกนะคะสติกเกอร์ฟรีแล้วก็ pop it ฟรีนะคะ ชิ้นนี้นะคะเราจะแจกชิ้นไหนดีชิ้นนี้ดีกว่า ชิ้นนี้นะคะเราจะแจกฟรีนะคะ เราจะสุ่มนะคะ น่าจะมีแต่ผู้ใหญ่แหละเราไม่ได้สุ่มเลยเนาะไม่ต้องสุ่มดีกว่า ไม่เอาดีกว่า อาซิเตอรีจิบู
พี่นาวิชาทัศนศิลป์หนูทำได้แล้วเนาะลูกเนาะ
ได้
มันจะออกเกี่ยวกับ
งานตัดประฉีก
ใช่ งานวาดงานปั้นงานพิมพ์
หนูวาดเก่งอยู่ละ
ตัดฉีกปะติดวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปะติดมีอะไรบ้างลูกก็พวกกาวใช่ไหมลูกกระดาษกรรไกรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
กาวกระดาษ สีกรรไกร แล้วก็กระดาษ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกคลิปนะคะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ